โอเคครับวันนี้ช่อง DevilPlayGame เราจะมาเล่นเกม Sengoku Basara สี่ ซูเมรากิในการแนะนำเทคนิคการเล่นของตัวละครอูเอซูงิ เคนชิน เขาเป็นนายพลของกองทัพอูเอซูงิตรงข้ามกับบุคลิกของเขาที่เยือกเย็นนะครับ เขาเป็นคนที่ฉลาดในด้านการต่อสู้นะครับ และก็ไม่เกรงกลัวสิ่งใด และถูกขนานนามว่าเทพแห่งสงครามอย่างไรก็ตามครับ การขึ้นเป็นโชกุนของอาชิคางะโยชิเจรุที่รวบรวมโลกใบนี้นะครับ เขาเลยเลื่อนการเผชิญหน้ากับทาเคดะชินเกนไปก่อนนะครับคู่แข่งของเขานั่นเอง มา เทพแห่งสงคราม ตัวนี้เป็นตัวที่ตีเร็วมากๆเลยนะครับ เร็วกว่าอิชิได อืม โอเค ไปด่านไหนดีครับ อ่า ด่านนี้ละกัน มา โอเค เรามาแนะนำเมนูทางซ้ายมือนี่ก่อนนะครับ ทางซ้ายมือจะมีห้าเมนูนะครับ หลักๆ อันแรกก็คือเข้าไปเล่นนะครับ อันนี้นั่นเองนะ แล้วก็อันที่สองเป็นอัปเกรดอาวุธนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากับ skill นั่นเอง แล้วก็อัพเลเวลก็มาอัพในเมนูที่สองได้เช่นกันนะ เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะ อันที่สามนะครับ เป็นเลือกคู่หูนะครับ เอานี่ไปแล้วกัน คาสกะ นินจาสาวมือขวาของเทพแห่งสงครามนะครับ แล้วก็เมนูที่สี่นะเป็นร้านค้านะครับ โอเค เข้าอันแรกมานะครับ มันจะมีอาวุธให้เลือกซื้อนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าจะใช้อาวุธชิ้นไหนนะครับ ตัวละครนี้ผมมีอาวุธเยอะอยู่นะครับ ก็จะไม่ซื้อแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็มาซื้อในนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะอัปเกรดหลอดให้เราด้วยบางอันนะครับ ก็เลือกดีๆครับว่าอันไหนน่าสนใจ ก็จัดอันนั้นไปแล้วกันนะครับ โอเค เรามาแนะนำเมนูห้าสิบบาทกับ สองพัน นี่ก่อนนะครับ ราคาห้าสิบมันจะเป็นเหล็กแท่งมัดรวมกันนะครับ อีก สองพัน นี่จะเป็นรูปค้อนนะครับ มาดูที่ห้าสิบบาทก่อนนะ ความสามารถมันก็คือ อืม ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท โอเค เป็นเพิ่มหลอดพวกนี้นะครับ เพิ่มกราฟพวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ สองหมื่น นะครับ ก็เดี๋ยวจะซื้อไปแล้วกันนะครับ น้อยละ เริ่ม เริ่มน้อยละ ถ้าเกิดใครไม่มีครับ แล้วก็ซื้อไปนะครับ ราคาห้าสิบบาท แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เป็น สองพัน นะครับ สองพัน จะเป็นรูปค้อนนะครับ ก็คือกดสามเหลี่ยม มันจะเป็นตีบวกดาว บางทีก็จะเป็นตีบวกกราฟนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าใครอยากได้ หรือใครไม่มีก็ไปซื้อในร้านค้าได้นะครับ ราคา สองพัน นะครับ รอบนี้ผมจะซื้อ ห้าพัน ไปแล้วกันนะครับ สองพัน ผมมีเยอะละ ไม่ใช่ ห้าพัน สิ ห้าสิบบาท เออ โอเค ถ้าใครไม่มีก็ซื้อไปแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้ ส่วนไอ้พวกนี้ ตอนนี้มันลดราคาอยู่นะครับ จะซื้อไปแล้วกันนะครับ ไอ้หลักๆเลยนะที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็คือดูที่ตัวหนังสือสีเขียวนะ ความสามารถของมันนะครับ ตัวหนังสือสีเขียว แล้วก็มันจะมีเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ซื้อไปนะครับ ตอนนี้ซื้อได้ ยี่สิบ โอเค จัดไป มันลดราคาอยู่นะครับ เอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งห้าสิบบาท ไม่ใช่ห้าสิบบาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับ ตัวหนังสือสีเขียวนะครับ อันนี้ยี่สิบห้าโอเค ต่อไปก็เอ่ออันนี้ level max นะครับ อันนี้ค่อนข้างแพงนิดนึงนะราคา ปกติจะอยู่ที่หมื่นหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันลดราคานะครับ โอเค ผมซื้อสามอย่างนี้นะครับ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ดูเอาแล้วกันนะครับ อันสุดท้ายเป็นตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเดี๋ยวจะให้ดูก็แล้วกัน ผมตั้งประมาณนี้นะครับ ปรับให้สุดเลยนะครับ เพลงแม่งเบาเบา แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตามนี้นะครับ ดูไม่ทันก็กดหยุดเอาแล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องไปตั้งค่านะ ปล่อยโล่งให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้นจำไม่ได้นะครับ ช่วยไม่ได้นะ ผมไม่รู้นะ โอเค อีกเมนูหนึ่งจะมีกด แอล หนึ่ง นะครับ มันจะเป็นร้านค้าที่ใช้รูเล็ตซื้อนะครับ เหรียญรูเล็ตนะ จะเป็นเหรียญใหญ่ๆนะครับ ซึ่งจะมีชุดด้วยนะครับ ชุดนี้ไม่ค่อยสันทัดจะเท่าไหร่ ชุดนี้มันก็ราคาพันหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิด โอเค แล้วก็จะมีอาวุธสองชิ้นนะครับ ซึ่งมันเป็น buff ของตัวละครนี้กับเพิ่มระดับให้กับตัวละครนี้นะครับ เพิ่มระดับอาวุธนั่นเองนะครับ ซื้อไปทั้งคู่นะครับ ราคา ห้าพัน กับ สองพัน นะครับ ใช้เหรียญรูเล็ตซื้อนะครับ โอเค ใครไม่มีไปเก็บมาก่อนก็ได้นะครับ ได้ระดับง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปเก็บเอา ถ้าในระดับยากแล้วมันจะ อ่า เก็บเหรียญยากเช่นกันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้มาซื้อมาด้วยนะครับ อ่า เป็น แอล หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะ เป็นท่านะครับ ท่าเฉพาะของแต่ละตัวนะครับ ต้องมาซื้อเท่านั้นนะครับ โอเค ทีนี้ก็ออกมาเข้าเมนูที่สองนะครับ ไปดูอาวุธกัน แต่อย่าเพิ่งไปนะครับ อันแรกคืออัพอาวุธนะครับ เนี่ยครับ อ่า อันที่สองจะเป็น skill นะครับ skill ถ้า อาร์ สอง เนี่ยจะมี skill อยู่สามอันให้เลือกใช้นะครับ ก็เลือกเลยว่าเราจะตั้งเอาอันไหนเอาไว้อันแรก หรือว่าอันไหนเอาไว้อันสุดท้าย อันไหนไว้ตรงกลางก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจตั้ง เราจริงๆมันใช้ได้ทั้งสามท่านะ คือการกด แอล หนึ่ง กับ อาร์ สอง นะครับ กด แอล หนึ่ง ค้างไว้แล้วกด อาร์ สอง อีกทีนึงมันจะสลับเปลี่ยนเป็นแต่ละท่าแต่ละท่าไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเมนูที่สามนะครับ เป็นเลือกเสื้อผ้านั่นเองครับ นี่ครับ ชุดที่ผมว่าให้ซื้อ โอ้ย ขนนกปีกเบ้อเร่อ แต่ชุดเดิม อืม ไม่มีอะไรใหม่เลย ตัวนี้ออกจะเท่นะ ผมว่าตัวนี้เท่นะ ถ้าเกิดถอดหมวกน่าจะเท่กว่านี้ แต่ดูเดี๋ยวดูเข้าชุดมาเดี๋ยว เนี่ย แล้วดูชุดนี้เลย เนี่ย อะไรเดี๋ยว โอ้ย ถ้ามีภาคหน้าขอเอาชุดเยอะๆกันหน่อยนะ โอเค เลือกชุดเสร็จเรียบร้อยมาเมนูที่สามนะครับ ไม่ใช่ดิ เมนูที่สี่นะครับ เป็น up level ได้เลยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ มันเต็มมาแล้วนะครับ โอเค กลับมาเมนูแรกนะครับ มาเลือกอาวุธก่อนนะครับ อันนี้เมนูแรกของอาวุธก็เลือกไปเลยนะว่าจะใช้อาวุธชิ้นไหนนะครับ เอาที่เราชอบเลย เดี๋ยวดูอันนี้ซิหน้าตาเป็นไง อืม ก็โอเคนะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ อาวุธแสง อุ้ย เท่ แต่ว่า เอ่อ ดาบแสงมันอยู่ข้างใน ปอกดาบมันก็เหมือนเดิมนี่หว่า อันนี้เป็นไง อืม ก็โอเคนะ มีอะไรที่ใหม่กว่านี้ไหม <laughs> อันนี้เราใหม่ โอ้หง หงมีมงกุฎด้วยนะ ราชาหงเหรอ <laughs> โอเค มีอะไรที่ดีกว่า ไอ้ราชาหงนั่นนะ อืม อาวุธสีทองดีไหม เออ ก็โอเคนะ สวยดี อืม เอาสีทองแล้วกันนะครับ โอเค เราเลือกอาวุธที่ถูกใจได้แล้วนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ว่าชอบรูปร่างแบบไหน ไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะมี buff หรือไม่มีนะครับ เราจะมาอัพได้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้เลื่อนมาเมนูที่สองกด อาร์ หนึ่ง มานะครับ แล้วก็เลือกอาวุธเราอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ดาวมันเต็มแล้วนะครับ ผมจะเพิ่มหลอดตรงนี้แทนแล้วกันนะครับ อันบนนี้จะเป็นพลังโจมตีนะครับ ส่วนทางซ้ายมือจะเป็นเลือดนะครับ ใครยังไม่มีก็เพิ่มแค่สองอันนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เพิ่มให้หมดก่อนนะครับ เพิ่มให้หมดแล้วมันจะอัพได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเงินนะครับ แล้วก็อันขวาล่างนี่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็ขวาบนจะเป็นพลังป้องกันนั่นเองนะครับ อัพให้เต็มให้หมดแล้วไม่งั้นมันจะอัพไปอีกขั้นหนึ่งไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้อัพเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมากด อาร์ หนึ่ง มาอีกทีนะครับ มาเมนูที่สามเรื่องอาวุธเราอีกทีนึง อืม แล้วก็ไปดูที่เราซื้อมานะครับ ราคา สองพัน กับ ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนนะ เออ โอ้ มีตีแรงเยอะอยู่นะ โอเค หาอาวุธไม่เจอ เจอละ เป็นบัฟของตัวละครนี้นะครับ อ่ะ ใส่มันเข้าไป เออ แย่ เรียบร้อย โอเค บัฟอันนี้จะ อ่า อืม อ๋อ โอเคครับ มันจะขยายตอนเราใช้ท่าที่เรียกหิมะออกมานะ พายุหิมะนะครับ ขยายเวลาตอนนั้น แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ อืม สร้าง damage น้ำแข็งด้วยนะครับ ก็คือโจมตีน้ำแข็งจะมี damage แรงขึ้นนะครับ เป็น buff ของตัวละครนี้นั่นเอง ก็คือเอา อ่า เรียงก่อนนะ มันจะเพิ่มเวลา เพิ่มเวลาในการใช้ท่าพายุหิมะ แล้วก็ความแรงในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นใน damage น้ำแข็ง แล้วก็เพิ่มความเร็วให้กับตัวละครนี้นะครับ โอเค นี่คือ buff นะครับ คร่าวๆ โอเค ทีนี้เลือกอาวุธเราอีกทีหนึ่ง เราก็ไปดูราคา สองพัน นะ เมื่อกี้ใส่ อ่า เท่าไหร่นะ สามห้าพันไปนะครับ เราไปใส่ สองพัน ด้วย ซื้อมาก็ต้องใส่ใช่ไหม โอเค ใส่ทับมันไปเลย จ้ะ นี่ เออ อาวุธเราก็จะอัพไปอีกขั้นหนึ่งครับ แต่ว่าต้องอัพให้เต็มก่อนนะ ไม่ ไม่เต็มมันจะไม่เพิ่มระดับให้เรานะ แต่ว่าใส่ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มให้เต็มมันก็จะอัพให้เราทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดเราใส่อยู่แล้วนะ แล้วก็เลือกอาวุธเราอีกทีหนึ่งผมเห็นว่ามันมีโจมตีแรงเยอะอยู่นะครับ อยู่ไหนนะ อืม ไม่ใช่ ดูสีเขียวนะครับ มี ฮะ มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่โจมตีก่อน จัด โอ้ย อันนี้มันเปลี่ยนเราผมใส่ทับไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ใส่โจมตีแรงเข้าไปนะครับ โจมตีแรงจะมีความสามารถอยู่ มันจะเขียนว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ ตีแรงเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ใส่ไปอันเดียวไม่พอ เราต้องใส่สักสามอันกำลังดี อันนี้มีอีกอันนึง จัดไป อ่ะ เรียบร้อย โอเค ใส่สามอันกำลังดีนะครับ ตีแรง เดี๋ยวหาอีกอันหนึ่งก่อน น่าจะมีนะ ผมว่าผมไปเก็บมาได้เยอะอยู่นะ อืม มีไหม นี่ไง โอเค จะดาวเท่าไหร่ก็ช่าง ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ อาวุธห้าดาวเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ เชี่ย โอเค ตีแรงสามอันนะครับ หนึ่งจุดห้า เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่สักสามอันกำลังดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็เอาไปใส่ เขาเรียกอะไรนะ อ่า อาวุธธาตุนะครับ นี่ครับ อาวุธธาตุ จัดไป อ่ะ เรียบร้อย มันจะมีธาตุขึ้นทางขวามือแล้วนะครับ ของอาวุธเรา ตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ โอเค ทีนี้อาวุธผมใส่บัฟเรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วนะครับ กลับมาที่เมนูที่สองเลือกอาวุธเราอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อแต่นี้มามาสอนเพิ่มดาวก่อนนะครับ เพิ่มดาวมีสองวิธีนะครับ กดสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมจะเป็นค้อนนะครับ มันจะสุ่มแล้วแต่นะครับว่าจะเป็นดาว หรือไม่ก็เป็นกราฟนะครับ สองอันนี้ นี่ ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มกราฟด้วยก็กดสามเหลี่ยมไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่ามันจะสุ่มนั่นเองนะครับ แต่ใครขี้เกียจรอ และใครมีสี่เหลี่ยมเยอะก็กดสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ สี่เหลี่ยมจะเพิ่มดาวอย่างเดียวนะครับ กดค้างไปเลย รอบนี้ดาวสีฟ้าจะใช้แค่ทีละสิบนะครับ ไม่เหมือนสีก่อนหน้านี้นะ มันจะใช้เยอะมากเลย ไอ้สีทองอ่ะ ใช้โคตรเยอะทีละห้าสิบอ่ะ หมายถึงหลังๆนะ โอเค ทีนี้รับเต็มหมดแล้ว มันจะตันที่ห้าดาวแล้วนะครับ ทีนี้ก็เพิ่มกราฟกัน มีสองวิธีนะ บอกไปแล้วนะ ไอ้เพิ่มกราฟเนี่ย คือกด โอ ที่ อ่า ที่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายนะครับ เลื่อนซ้ายจะไวกว่ากดขึ้นนะครับ หรือไม่ก็กดสามเหลี่ยมเพื่อให้ค้อนมันตีสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบเต็ม แต่คงจะใช้เวลานานน่าดู ถ้าเกิดใครมี point นี่เยอะก็จัดไปเลย กดตามผมไปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไปซื้อได้นะครับ ในร้านค้าแค่ห้าสิบบาทนะครับ ต่อหนึ่ง point นะ หรือใคร เอ่อ ไม่มีตังค์ในเกมก็ไปซื้อไอ้นี่เอาก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไปซื้อสิ ไปเล่นเอาก็ได้นะครับ มันจะเป็นรูปเหล็กแท่งๆนะครับ โอเค ทีนี้อัพเต็มหมดแล้ว ดาบ ดาบผมโคตรฟลูเลย โจมตีแรงสามนะครับ แล้วก็มี buff กับอาวุธธาตุแล้วนะครับ โอเค เท่านี้เราก็พร้อมจะลุยแล้ว ทีนี้มาดูเมนูทางขวาบ้างนะครับ ทางขวาจะมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม แอล หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ มาดูที่สี่เหลี่ยมก่อนเลยนะครับ สี่เหลี่ยมจะเป็นอาวุธที่เราจะได้หลังจากจบการเล่นด่านนี้นั่นเองครับ ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจและอยากจะได้อาวุธ buff หรือไอเทม buff อะไรต่างๆนะครับ กด reset ในการกดสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นค้อนมาตีบวกนะครับ แล้วก็สุ่มให้ได้สีเขียวนะครับ มันจะมีตีอ่ะ อันนี้มีตีแรงอันหนึ่งนะครับ ผมก็จะทำเครื่องหมายไว้ให้แล้วกันนะครับ มีตีแรงอยู่อันหนึ่ง ถ้าเกิดใครอยากจะได้เยอะกว่านี้ก็กด reset ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เยอะขึ้นนะครับ ดูทางซ้ายมือทางซ้ายมือของเราทางขวามือของคู่หูนะครับ โอเค อยู่ด้านนี้ก่อนนะครับ มาดูที่เมนูอีกเมนูนึงครับ เป็นกดสามเหลี่ยมนะครับ แต่แรกจะปรับระดับความยากมีถึงห้าระดับนะครับ ทางขวามือคือยากสุด ทางซ้ายมือคือง่ายสุด อันนี้คือง่ายสุด อาวุธที่เราจะได้ก็จะน้อยลงไปตามนะครับ เอาปรับให้ยากที่สุดนั่นแหละดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าปรับยากสุดอาวุธที่เราจะได้ก็จะดีขึ้นที่สุดนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ก็ออกมา เราอยากได้ไอเทมทั้งหมดนี้แบบชัวร์ๆนะทำไงกด อาร์ หนึ่ง โอเค แล้วก็ที่ผมซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับไอเทม buff หนึ่งชิ้น แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง สองชิ้นนี้นะเป็นไอเทม buff นะครับ แต่ว่าเราต้องใส่อีกชิ้นหนึ่ง เพื่อให้ตัวละครเรามี อ่ามีท่าใช้ครบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่อันนี้ไปจากเลเวลเก้าสิบเก้าเหลือเวลหนึ่งนะครับท่าหายหมดเลยนะครับ โอเคใส่สามอันนี้นะครับ ดูที่ตัวหนังสือสีเขียวเขียวห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสองอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น level max นะครับ level ท่า max นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ออกมานะครับ ถ้าใส่สามอันนั้นจะได้ชัวร์แน่นอนนะครับ หมายถึงไอไอเทมพวกนี้นะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง คือสั่งคู่หูนะครับ ก็คือทางซ้ายมือคือให้เขาช่วยเราตีด้วยนะครับ ทางขวามือคืออยู่เฉยๆรอเราสั่งอย่างเดียวนะครับ ผมจะให้เขาช่วยเราด้วยก็กดทางซ้ายมือไปนะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปเราลุยกันเลยแล้วกัน มา
参りましょう。
มาดิมาเซียว เทพแห่งสงคราม เวสกิเคนชิน
姉上、
พี่สาว
また見境もなく各地の宝を取り寄せたのか。
เรื่องของแก โอเคมาแนะนำคอมโบกันดีกว่า
このままではいずれ我が家の家計も火の車に。
あら、
ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างตีเร็วนะครับ
わらわの美しさ以上にも大事なものがあって、
ไม่ใช่เร็วเร็วมากเลยตัวเนี้ย
何か言ってないで。
お前たち、それがしを守らぬか。
その程度で倒れるハンタじゃねえ。そのはずだ。やむを得まい。
あなたは是非を選べたのね。よかったね。
この王子、私は忘れません。
姉上。
咲き誇る茨の道よ。
この私に続け。
茨の道よ。
戦場なのに怖くねえ。この軍にいるおかげか。
御七郎。
足利に組みする者ならば無条件で正義。
それでよい。すべては帝の御意。
歌。
南蛮菓子ね。わらわはこちらの方が好みよ。長政様、
行き手中
いちご欲しい。
すまぬ。姉上から譲り受けられる気がしないのだ。
長政。
マリア様、最後の品をお持ちしました。今すぐお運びいたします。
い
先ほ花よ。
力を合わせろ。
ไปลุยกันดีกว่า
姉上、
เอาเด้อเว้ย
また見境もなく各地の宝を取り寄せたのか。
เก็บก็ไม่โดน เอามาโอเค
このままではいずれ
ไอ้ยา
我が家の家計も火の車に。
ฟันกล่องให้หมดก่อนเดี๋ยวไปนะ
あら、わらわの美しさ以上に大事なものがあって、
หมดยังโอเคลุยโลด เข้ามาเลยสามพี่น้องตระกูลอาศัย
何か言ってない。
まったく。
ให้ตายโอ้ยอะไรวะ
姉上、
เอออย่าอย่าอย่า
姉上、敵襲だ。
น้ำแข็งมาเออเออเอออยู่ไหน
このようなことをしている場合では。
そんなのどうでもいいから早くなさい。全部受け取り終わるまで帰ることは許さないわよ。
เอาละเอาละ อย่าอย่าอย่าแข็ง โอ้ย
いや、
เอาเหรอ
やむを得まい。
เอาเหรอเอาเหรอ
足利に組みするものならば
เอ อคิดว่าตัวเองแน่นักเหรอ
無条件で正義。
มีคนถามว่าทำไมไม่กดอันติดูหน้าอันติผมเย้
貴殿らには決してわかるまい。
เฮ้ย ผมตียังแรงกว่าอันติเลยโอ้โถ
最上名産千歳紅の献上です。
อาวุธเรามันแรงเออแต่อันติมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันไม่แรงตามอาวุธ
少し色がくすんでいる。姉上ならば捨てかねん。
เอาลูเล็ต เออไม่โดน
どうしましょう。きっと長政が悲しむわね。
โดนแต่มันไม่ตาย เรียบร้อยเออเออ เอามาขอบคุณ เออ
陣一つごときくれてやろう。
เรียบร้อยไปไล่เก็บกล่องกัน
領土の土産というやつよ。
อย่าเพิ่งมาขวางนะอาศัยแกนอนพักให้สบายเถอะ อีกเดี๋ยวก็จะไม่ได้นอนแล้วเข้าไปหนึ่งคน
今宵拙者と組み交わそうではないか。
โอ้โหเว้ย
どうやら続々各地の宝が運び込まれている様子。かくなる上は奪って儲け、敵の隙を避けましょうぞ。
ลากยาว อ่ะยามอีกแล้วเออระเบิด
わらわとイチ、
ระเบิด
どちらが好み？
ว่าไงอีเจ
答えなさい。
เอาไว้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 เอาแบบตายละ
素直にね。
โอเคกล่องตรงนี้
やめて。お願い。
อุ้ยสะดุดโอ้
長政様に群がらないで。
เฮ้ยเฮ้ย เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
長政様をお守りして、
เอาเด้โอ้ย เออ
長政様だけ
เออมาเด้มาเด้กดรัวๆเอาแจกจ่ายระเบิดให้ทั่วถึง
守りきるの。あら、いい口ね。
ทีนี้ก็
家臣みっつほど揃えましょうか。
เออจงหายไปในแผนที่ซะให้หมด เกลี้ยง
姉上、
ชึบชึบชึบ
せめて一に一つくらいは。
เฮีย จะ เอา อีกแล้วเหรอ
そなたに私の剣が受けきれません。
ได้ใช้ครบทุกตัวเลย
お前たちもっと働いて。
เอาฟันรูเล็ตไม่ขึ้นเฉยเลย
アリさんの方がもっと仕事してるわよ。
โอเค มันต้องมีเว้นช่วงหนึ่งนะครับ พอเราตีรูเล็ตไปแล้ว เราก็ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งค่อยตีใหม่นะ ไม่งั้นมันจะ
こう見えて
ตีไปก็เสียเปล่านะครับ
散々しごかれてきたのだ。
แบบนั้น
姉上にな。
ที่
何か言った？
ผมโชว์ให้เป็นตัวอย่างเห็นเห็นแล้วนะ มาหาไฟ
これ、
อุ้ยกล่องมันวางมองเอ้าไว้
こういうタイ位置、
ผมหน้าเฮ้ย
使っちゃダメ。
ด่าด่าด่า
少しくらいなら。
ว่าไงจะไปไหน
いや、ダメだ。
ไม่ขยับเลยเหรอฮะ
耐えるのだ、一。
主の名に恥じぬよう
ฮะฮะ
振るうことこそ我らの務め。
คิดว่าจะรอดนะครับอืมเปิดสองตัวแบบนี้สบายพี่เลยน้อง
ダメだ、一。目を背けていろ。
ไป เย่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 เรียบร้อย
もう少しでわらわに届くなんて焦っちゃダメ。
มา ใครใครอะไรจะกระโดดทับอะไรสร้างให้ทันเถอะนะ
ゆっくりと攻め
これも
สร้างให้ทันเถอะนะตัวนี้เราเร็วสุดแล้วไปเออเออเออ
冷たき棺に。
เรียบร้อย ยัง
弱気になるな。
ยังยังยัง
この私の威容を見習え。
เย่อ้าวอีกแล้วเหรอนินจาสีชมพู
これ以上
ไม่คิดจะส่งอย่างอื่นมาบ้างหรือไงตังเนี่ย
不安を与えるわけにはいかぬ。
ตังฉันมีอยู่ร้อยเดียวเองเนี่ยต้องเว้นช่วงนิดนึงนะไม่งั้นโรเลตมันจะใช้
南蛮だしね。
เสียเปล่า
わらわはこちらの方が好みよ。
เฮ้ยสีทองสุดยอด ขอบคุณหนึ่งร้อยหนึ่งพันเหรียญเนี่ย
もともとその位置も欲しい。
ไอ้ไปไหนแล้วไอ้หมอนั่นไอ้ตัวมีชื่ออยู่นี่เรียบร้อย
姉上から譲り受けられる気がしないのだ。
ว่าไง ตรงนี้เป็นของข้าทั้งหมดแล้ว อาไซ
正義が悪に負けてもいいのかしら。
เอาเหรอเอาเอาหลบได้หลบได้เหรอหลบได้ทีเดียวเท่านั้นหรอเฟ้ย
それとも負けた方が。
マリア様、
หลบได้ทีเดียวเท่านั้นหรอเฟ้
この宝物と恋文をお受け取りくだされ。
ยยะ
はいはい、わかったわ。
เรียบร้อย นอนไปอยู่นิ่งๆ
いくばくかの疲労は
อยู่นิ่งๆอิจิยังไม่มาแล้วเนี่ย ยังเหลืออีกหลายตัว ยังอยู่ข้างล่าง
さらばだ。
มันเกิดเมื่อกี้เราอยู่ทำไมไม่เกิด
異なるどこかにてまた会おう。
พอเราออกมาละเกิดนั่นนี่จะจอกจ้องกันทำไมไม่ฆ่ามันล่ะครับ
姉上には特に何事もなしと伝えよ。
โอ้โหต้องให้ถึงมือ
よいな。
แม่ทัพเลยล่ะโอ้โหสองตัวรัวๆมาเด้มาเด้
わかりました。
มาเด้
その程度で倒れるはずかね。
มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้มีเกาะแล้วไงวะ
そのはずだ。
この王
เกาะแกจะอยู่ได้ถึงไหนกันเชียวฮะ
私は忘れ
เอออย่าเพิ่งพาเกาะมากนะ ต้องอยู่ด้วยตัวเองกระโดดทับเหรอโดดทับเหรอ ว่าไงว่าไงมีพลังน้ำแข็งแล้วเว้ย
姉上をもうならせるような活躍に期待するぞ。
ฟันไปเรื่อยๆจะมีน้ำแข็งปกคลุมนะ เอออย่างนี้เนี่ย จงหนาวก็ใส่ให้ทั่วถึงจงหนาว หนาวหนาว สวยยะละ ชึบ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 อืมดอกไม้เบ่งบานตายใส่หมด แบบนี้ต้อง ลุยเลยจงแข็งขาแข็งก็ใส่หมด เออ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 มาอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
人の本拠を訪ねる際の礼儀すら知らぬというのか。
มาเลย มาเลยเอ ออย่าอย่ากันดิอย่ากัน อ่ะ
あなたです。
มาล่ะ โอ้ยจี เพลงดาบอีไอเฮ้ยชับ ไง
これで城一つが
เชื่อ
姉上の布置き場に。
อะไรชุบเหรอชุบเหรอ
長政様、
อ้าวมันฟื้นยังไวเลยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
また姉様のことばかり。
โอ้ยไปไหนแล้วไอตัวชุบเออเออเก็บก่อน
一もお手伝い
โอ้ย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 เอาเด้เอาเด้โหดนักเหรอ
するわ。
โหดนักเหรอฮะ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 แน่นักเหรอแน่นักเหรอฮึฮึ
私の剣線が見えます。
ฮึฮึ ฮึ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  มานี่อาจ้า นะตัวหนึ่ง โหเอา เฮ้ยสนใจกัน
マリア様、
ชุบคู่อีกแล้ว
最後の品をお持ちしました。今すぐお運びいたします。
ไม่ยอมหรอกเว้ย
いけない部下ね。わらわをこんなに待たせるなんて。
อือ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  อืออือโอ้โห
何をさせられようと
โดนจนได้
私は私の義をなすのみだ。
โอ้ย เออ
雷に告げましょう。
เออ เออ เอามากันรอ
里
อุตส่าห์กันรอโอ้ย
氷の。
โดนดอกสุดท้าย
長政様、
อ้าวเอ้า
今朝もいろいろと
โอ้โหทหารยังโหด อืมเดี๋ยวก่อนนะได้ต้องไล่ติ๊กก่อนเอออะไรวะเนี่ย
大変でございましたな。
เกียร์สองเหรอโหดนักเหรอ เฮ้ยชุบไง เอือ โถ่แค่ชักดาบแค่ครั้งเดียวแกก็ลงไปกรองกับพื้นมาคุกเข่าให้ข้า
その弱腰でわらわを欲しいと嘘吹くの？
พวกแกมันไม่มีค่ารอก่อน
とろけすぎるのもほどほどにしてほしいものね。素直に逆らうね。
ไปไหน มาอีกแล้วเหรอ ชุบอีกแล้วเหรอนอนคู่เลยทีนี้ไปเฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นจะเข้าแล้ว
少しは我慢してみせて。
様とマリア様、
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว
花
ไม่ยอมไม่ยอม
二つを守らん。
ความเร็วเป็นของปีศาจเย้
長政様、
โอ้ยเยอะจริงตรงนี้
どうして
ตรงนี้อ๋อมันยึดจุดไปพอดี
一のお話を聞いてくれないの？
มันก็เลยเยอะสินะ ตัวนี้เป็นของข้าแล้ว
その調子で頑張って。
ห้ามผู้ใดเข้ามาเด็ดขาด
わらわのために。
ไม่อย่างนั้นจะนอนกองเหมือนกับ
お任せくだされ。
บอสของพวกแก นั่นเข้าไปสองเข้าไปสองไม่ได้
あら、雲行きが悪いの？
ไม่ได้ไม่ได้
そう？
ไม่ได้
うん？
ท่านี้วิ่งเร็วมาก
まるで天下でも取ったような気分だぜ。
โคตรดีเออเออ อย่า
えい、
ไอ้ไปไหนแล้ว
そんなことで一のこの絵が務まるか。
อีกแค่สองนี่ก็ตีอยู่นั่นแหละตีอยู่นั่นแหละ
もう少しで無敵道を極められますぞ、
ยังไงยังไงเรียกพวกเรียก
天心様。
あらあら、情けないこと。
พวกทันเหรอ บอสเกิดแล้วสองตัว
鍛えたのは長政じゃ仕方ない
รอไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเกะข้างบนกับไอ้ข้างล่างนั้นก่อนนะ
かしら。一がずっとそばにいるから、
ว่าไงไม่ขยับไม่ขยับเหรอต้องรอกระตุ้นหรือไง ได้เลย
何も怖いことなんてないわ。
พี่กำลังมาน้องความตายมาเยือนแล้ว
いや、強いて言うなら貴様がこ
ไม่ต้องวิ่งไปไกล เดี๋ยวกูไปหาเอง
まあその、なんだ。
ไม่ขยับได้ดี
私より前には出るなよ、
ดีมากไม่ขยับ
一。
อย่าขยับไม่ต้องขยับอีกเลย
怖くねえ。この軍にいるおかげか。
เรียบร้อย มาบอสเอาไงอ่ะ
一、長政。
จีนากามาซะ
わらわはしばらく献上品をめでるわ。
ตอนนี้ก็พอพอ เอาไป
お客様のお相手よろしく頼むわ。
ว้า เอาป้อมแกมาเผลอไม่ได้เลยนะตรงเนี้ย
様から奪った分だけ消耗するのは貴様らだ。
เผลอเป็นโดน เผลอเป็นโดน
姉上、
เก็บท่าไม้ตายแป๊บ
突然何を。
ไม่ใช่ตัวทองโอเคได้แล้ว
別れよ姉上、姉上。
อาร์เดอร์เวอร์
っていてなお防げぬとは
เออเออเออ
もどかしいものよ。
โอเค อย่า
下がりなさい。
เก็บ
使えないものはいらないの。
มา มาแฟ่พร้อมแล้วแฟ่ ไม่ต้องโชว์มากนะ
闇
อีกเดี๋ยวก็ลงไปกอง ชาร์จ อุ้ย โอ้โห อย่างเก่ง เอาได้เอาได้
姉上め、
ไม่มีออมมือ ไม่มีออมมือให้ใคร
どこまで恥をさらせば気が済むのだ。
ไม่ยอม ไม่ยอม เออ เออเออ
許せ一
อย่า อย่าอย่า
嫁譲りはこの世。
เอาลู
直政様は悪くないわ。
เรียบร้อย ไปอยู่กับผัวไหมคะ
悪いのは。ううん。
ไป ฮะ ไม่ต้องถึงอันตีหรอกเว้ย อันตีเดี๋ยวไปเก็บน้อง
いかに姉上とて
ไม่ใช่น้องเสร็จ พี่สาวแก
過ぎたるわがままは悪。
อย่า
総員加速、
โซยิงโซโกกุ
右に回って撤退せよ。
เปิดเร็ว
姉様を懲らしめてくれるの？
อย่า เงียบ
そう。
โกลันนี่นะซะ ไป
騒がしいわね。
รออยู่แล้วสินะอะไร
品定めも満足にできないじゃない。
อะไรมันช้า อย่ามาขวางทางฉัน
ううん。
คิดหรือว่าเงินจะซื้อฉันได้อะ
あなたもまた、わらわ。
อ่านะจ๊ะหนูนะจ๊ะ
いいわ。
อย่า
ちょうど物足りなかったところだもの。あなたという名の献上品、
อาจารย์ คอมโบนี้
わらわが受け取ってあげる。
หากินได้เสมอ เฮ้ยชุบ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 
そなたの心を包み隠す
เหี้ยเรียบร้อย อ่ะชุบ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 
七色の
ประกบดาบยังไม่ทันประกบก็ตายซะแล้วนะ
その中に。
あら、それ以上はダメよ。
เย่น้ำแข็งมาจากไหนวะ
あなたの中にだって
ไอ้
覗かれたくないあなたが一人や二人いるでしょ。
เย่ มาพายุหิมะเย่
悪いわね。
เนี่ยท่านี้มันจะอยู่ได้เอ้ย
あなたのものにはなりたくないわ。
มันจะใช้ได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้น แล้วก็จะมี damage น้ำแข็งด้วยนะครับ buff ของตัวละคร แล้วก็จะเร็วขึ้น
見定め、
มิสตามิชิบิบิ
導
โอเค อ่าเรียบร้อยได้อาวุธมาแล้วนะครับครบเซตทุกอย่างแล้วนะผมก็สอนใส่ไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีโอ้โหด่านต่อไปที่อาวุธทั้งแถบเลยนะครับ โอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบที่ก่อนแล้วกันนะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย พบละเดี๋ยวดูชุดที่ผมเกลียดมากที่สุด <laughs> โอ้ยชุดก็เดิมแค่ใส่ปีกขนนกมาเนี่ยนะ มักง่ายไปละมั้ง